ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องขุนทรัพย์สร้างสรรค์ครับ นี่มาดูรถไถครับ วิทน้ำครับสูบน้ำครับ เนี่ย คูต้าสี่สิบเจ็ดนะครับ ดูการเนี่ย สายพานนี่ยาว โอ้ โคตรยาวครับ ยาวโคตรๆเลย ผมมีรถเกี่ยวยังไม่เคยซื้อยาวขนาดนี้เลยนี่ ยืดจากจุดนี้ไปนู่นก็ ห้าเมตรได้หกเมตรเจ็ดเมตรนะครับ นี่ฮะ ง่ายๆครับซื้อแค่ตัวนี้ทำตัวนี้กับตัวนี้ครับมัด วิดน้ำ เกลียวทำเกลียวตัวนี้ครับ ให้เข้ากันนะครับ ไม่ต้องเชื่อมทำใหม่ครับทำเออทำอย่างนี้นะมัดก็ง่ายดีนะครับ ใช้ พี ที โอ ครับเดินเบาๆครับ แต่วางสายพานไม่ค่อยดีครับนี่สายพานเสีย เสียง่ายๆนะครับ อันนี้หอยโข่งครับหอยโข่งยักษ์ น่าจะช้าครับ หอยโข่งยักษ์ สั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ย กลัวแต่ตกแล้วครับนี่ ดูครับ สายพานยาวมันเสียนะครับเสีย ดูครับ ตรงนี้ครับเจอเนี่ย ข้างล่างจะทำไงเอาลงอีก โคกำลังขุดนะ เดี๋ยวจะลอกครับให้ลึกลงนะ เดี๋ยวลอกตรงนี้นะ เนี่ย รถไถก็เดินเครื่องเบาๆครับ ไม่ต้องรีบครับ นี่ฮะดู สายพานโยก แล้วใครลงมายังไงครับรถไถ ยาสีเท่ สีเท่มายังไงเนี่ย ดูครับสายพานวิ่ง ยาวเกินครับสายพาน ถ้ายาวขนาดนี้ก็ตีตัวนี้เป็นโค้งได้นะ เหมือนเขาเกียร์จะโค้ง เฉียงเฉียงขึ้นไปข้างบนก็ได้นะฮะ ทำเป็นตะขอดึง เหมือนรถเกี่ยวครับยาวนิดหน่อยก็ โค้งเอาครับ ถ้าอยากให้ไวก็ทำโมเล่ให้เล็กลงครับโมเล่ตัวนี้ฮะให้เล็กลง ก็จะไวขึ้นนะฮะ สวัสดีครับเดินเครื่องที่เท่าไหร่ หนึ่งพันครับรอบนี้หนึ่งพัน เก้าร้อยด้วยซ้ำครับ สี่เจ็ดครับ ของท่านผู้ใหญ่บ้าน นี่โดนเนี่ย พังเบิด หม้อน้ำดูดีมากเลย สี่สิบเจ็ดครับสี่สูบ สามสูบครับสามสูบ สามสูบหรือสี่แล้ว สี่ครับสี่ตัวนี้สี่ หนึ่งสองสามสี่ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ